อ่าสำหรับใครที่ล็อกอินวันนี้นะครับผมก็รับไปฟรีๆเลยนะฮะนี่ครับผมแท็กทูนะครับเป็น paint หน้าพิเศษนะครับสำหรับไทยนะฮะเราก็กดรับเลยครับ ตอนนี้ก็กดรับมาแล้วนะครับแล้วก็กดตกลงฮะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับหมดเขตวันที่ยี่สิบสองนี้นะฮะใครที่ไม่อยากพลาดนะก็รีบมารับกันด้วยนะครับผม โอเคฮะก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NUNI นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะแต่หลายๆช่องอาจจะรีวิวไปแล้วนะครับผมก็เพิ่งได้เล่นวันนี้นะฮะก็เข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะครับผม สำหรับกิจกรรมนี้นะครับชื่อว่าร้านค้าแห่งความมืดตอนหมื่นองศานะครับลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะกดเข้าไปครับผมสำหรับผมนะได้กดไปนะครับได้สิทธิพิเศษนะฮะลด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะใครได้ เก้าสิบ นี่ถือว่าดวงดีมากเลยนะครับและสิ่งที่ผมได้นะก็นี่ครับผมมีพวกของมากมายนะแต่ผมก็จะทำการซื้อเป็นตั๋ว diamond แล้วก็ตั๋วสุ่ม skin ปืนแล้วก็ตั๋ว อีโวนะฮะเราทำการกดซื้อกันเลยนะครับกดไปฮะ max เลยครับ กดตกลงฮะแล้วก็ นี่ครับผมตั๋วสุ่ม skin ปืนนะฮะแล้วก็ max เหมือนกันครับกดตกลงฮะ อย่างสุดท้ายนะครับผมก็จะทำการซื้อเป็นตั๋ว อี โว นะ ตกลงฮะ max เหมือนกันครับผมหนึ่งร้อยห้าเพชรนะฮะตกลงไป สำหรับตอนนี้นะเราช็อปครบห้าร้อยเพชรแล้วนะครับเราก็จะได้ส่วนลดแพ็คลาวาสไตรเกอร์นะฮะจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเหลือ ห้าร้อยยี่สิบสี่ เพชรนะฮะกดทำการซื้อทันทีครับผมซื้อฮะ จัดไป โอ้โหมาแล้วครับผมสำหรับแพ็คลาวาสไตรเกอร์นะ เป็นชุดเหมือนทหารนะฮะแต่เป็นลาวานะก็กดตกลงไปครับ แล้วก็เปิดฮะ ก็ตกลงครับผมแล้วเราไปดูกิจกรรมของสายฟรีกันนะฮะ สำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับนั่นก็คือกิจกรรมคิวหลอยสอยโทเค็นนะฮะ สังหารครบสามสิบคนนะฮะก็จะรับโทเค็นไปเลยทันทีนะครับประมาณหกสิบชิ้นนะฮะตอนนี้ผมก็ได้ทำการรับไปแล้วนะยี่สิบชิ้นนะครับผมเหลืออีกสี่สิบชิ้นนะฮะสำหรับโทเค็นนี้นะครับไปทำกิจกรรมได้ที่หน้าเว็บนี้นะฮะเราไปดูกันเลยครับผม นี่ก็คือหน้าเว็บ Showtime นะครับก็กดแลกของรางวัลนะฮะตรงนี้ครับผม ร้านแลกเปลี่ยนนะสำหรับการสังเวยโทเค็นนะฮะก็จะได้เป็นของรางวัลนะครับชิ้นใหญ่สุดนี่ก็คือเซตแพ็ค Hyper Hammer นะฮะเราจะสังเวยไปทีละสิบเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะกดสังเวยไปครับผมโอ้โหได้แบบ สามวันมานะเป็นแพ็คเช่านะครับกดอีกฮะ ได้แบบสามวันนะครับก็กดตกลงฮะ ตอนนี้เราสังเวยไปทั้งหมดสามสิบห้าครั้งนะกดรับรางวัลนะครับ นี่ครับผมได้เป็นตั๋วโกนะฮะก็กดตกลงนะครับผมและนี่นะครับเราก็เอาตัววูฟลานะฮะเป็นตัวละครสตรีมเมอร์นะมาใส่แพ็คลาวานะฮะก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย